สวัสดีค่ะมาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับกรุงเทพมหานครเมืองหลวงที่หลายคนบอกว่าศิวิไลซ์เหลือเกินนะคะจริงๆแล้วกรุงเทพมหานครมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานค่ะเราจะมาทำความรู้จักกันผ่านพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะและเนี่ยแหละค่ะพี่นุชนะคะหรือคุณจันทการคล้อยสายนั่นเองนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะจะว่าไปแล้วสำหรับพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครไม่ได้เพิ่งก่อตั้งค่ะก่อตั้งมานานแล้วกี่ปีได้แล้วคะ
สักระยะหนึ่งได้แล้วค่ะประมาณ3ปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นเป็นความสนใจส่วนตัวนะคะแต่คิดไปคิดมาแล้วความรู้ของเราไม่ควรจะเก็บไว้คนเดียว
ค่ะ ค่ะ
น่าที่จะเผยแพร่ให้คนได้รู้นะคะถึงเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนเข้าชมได้จุดประกายแรกเลยนะคะก็คือว่าเป็นคนที่อยู่ในงานสมโภชกรุงตอน200ปี 2525 มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวได้เที่ยวชมงานแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจมากเลยอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
กรุงเทพมหานครพระนครแห่งนี้ศิวิไลสมชื่อมากๆเป็นเหมือนแดนสวรรค์
ค่ะ อืม
จนทำให้เรารู้สึกว่าเราควรจะค้นคว้าหรือศึกษาที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
เราก็เลยถอยหลังไปเราก็เลยได้ทราบว่ามีเรื่อง150ปีด้วย100ปีด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีครั้งที่1ด้วย
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยของการที่ค้นคว้าครั้งนี้คือได้ทราบว่ากรุงเทพมหานครและกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีวันเกิดด้วยค่ะ
ค่ะ
มีวันคล้ายวันเกิดของตัวเองด้วย
อ๋อ ค่ะ
วันที่ถือว่าเป็นวันเกิดวันแรกคือวันที่ 21 เมษายน 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือที่เรารู้จักกันรัชกาลที่1เนี่ยค่ะพระองค์ท่านทรงวางพระหลักเมือง
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่จะทำให้ประชาชนชาวสยามจะได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็เจริญรุ่งเรือง
อืม คือวันที่สำหรับภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะก็จะแบ่งเป็นจุดเป็นโซนต่างๆจุดที่หนึ่งเลยเมื่อเข้ามาจะเจอกับอะไรคะ
จุดแรกเลยนะคะคืองานฉลองเมื่อครั้ง100ปีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ของเราตอนที่100ปีเนี่ยค่ะซึ่งตรงกับยุคของรัชกาลที่5นะคะพระองค์ท่านเล็งเห็นว่าการที่เมืองเจริญมาถึงขนาดนี้แน่นอนที่สุดเลยเราควรจะประกาศก้องให้ชาวโลกได้รู้จัดงาน
อืม ค่ะ
Exhibition ครั้งใหญ่ต้องบอกว่าเป็นการรวมสยามครั้งแรก นะคะให้มาจัดแสดงที่ท้องสนามหลวงนะคะเรียกว่าทำเป็นซุ้มไม้ไผ่เต็มท้องสนามหลวงเลยนี่ค่ะภาพของงาน Exhibition ท้องสนามหลวง อีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าสำคัญมากๆเลยคือจัดทำเป็นเหรียญที่ระลึกงานฉลองพระนครครบรอบ100ปี ที่สำคัญเป็นเหรียญแรกที่มี5พระพักตร์อยู่บนเหรียญเหรียญเดียวกัน มีรัศมีถึง100เส้นเพื่อแสดงว่าเป็นงาน100ปี
ถัดมาจากเหรียญแล้วเราจะได้เห็นจุดนี้คือ
ต้องบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเนื่องจากว่าหลังจากการฉลอง100ปีแล้วจะเป็น150ปี
ค่ะ อา
ซึ่งตรงกับ 2475 สิ่งที่พระองค์ท่านรัชกาลที่ 7 ท่านเล็งเห็นว่าควรจะมอบให้เป็นของขวัญแก่ชาวกรุงเทพและก็ชาวรัตนโกสินทร์พระองค์ท่านทรงให้สร้างเป็นสะพานพุทธยอดฟ้า มีหลายคนนะคะสงสัยนะคะ เอ๊ะสะพานพุทธสร้างเมื่อไหร่ เด็กๆจะบอกว่าสร้างยุครัชกาลที่ 1 เพราะเห็นมีพระบรมรูปรัชกาลที่ 1 อยู่ที่ตรงบริเวณเชิงสะพานพุทธ แต่จริงๆแล้วสร้างในยุคของรัชกาลที่ 7 ค่ะ แต่มุ่งหวังว่าที่จะตอบแทนในบุญพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ได้สร้างพระนครให้เราอยู่นะคะ จึงประดิษฐานพระบรมรูปไว้ที่เชิงสะพานถัดจากตอน 150 ปีไปนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนที่ผู้ชมเนี่ยคงจะคุ้นเคยกันดี นั่นคือตอนของ 200 ปีรัตนโกสินทร์นะคะ
ค่ะ
ก็คืองานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบรอบ 200 ปีนะคะ เราจะคุ้นเคยกันมากเลยก็คือว่าจะมีตาสัญลักษณ์ตาหนึ่งด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะคุณก้อยได้เห็นนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตาสัญลักษณ์นี้เป็นตาเดียวนะคะที่ออกแบบมาเพื่องานนี้ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการออกแบบตาสัญลักษณ์เลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ที่สำคัญเลยตาสัญลักษณ์มีความหมายด้วยนะคะ หมายความว่าพระนครที่สวยงามซึ่งแทนด้วยพระวิมาน
ค่ะ
นั่นก็หมายถึงพระบรมมหาราชวังซึ่งสร้างมาตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ที่สำคัญมีเหรียญพิเศษที่จะให้คุณก้อยดูนะคะ ถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคุณก้อยเห็นเหรียญนี้ใช่ไหมคะแน่
ค่ะ ค่ะตรงกลาง
เหรียญที่ใช่ตรงกลาง เนื่องจากว่าเหรียญในยุคปัจจุบันนี้จะเป็นรุ่นที่ว่าขัดเงา
ค่ะ
ปัดเงานี่คือลักษณะพื้นข้างล่างจะเป็นเงาเงา
ค่ะ
แต่ในรายละเอียดจะเป็นพ่นทรายนี่เลยค่ะ นี่ถือเป็นเหรียญต้นแบบของการปัดเงา
ค่ะ
เนื่องจากว่าในยุคตอนนั้น 200 ปียังไม่มีใครทำได้ กรมธนารักษ์เราเพิ่งเริ่มทำตัวอย่างออกมา ให้ประชาชนได้ชมกัน แต่เห็นว่าต้นทุนในการผลิตสูงมาก เหรียญนี้จึงไม่ได้จำหน่ายในงาน
ค่ะ
200 ปี เพียงแต่ว่าอยู่ในห้องประชุมเท่านั้น
คุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะแล้วก็อยากจะมารู้ประวัติความเป็นมาของกรุงเทพมหานครง่ายๆเลยว่ากรุงเทพมหานครมีการจัดงาน Happy Birthday หรือว่างานวันเกิดไปกี่ครั้งแล้วนะคะซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยรวบรวมอยู่ในพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครแห่งนี้ค่ะอยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาเที่ยวชมที่นี่กันค่ะ
นะคะที่นี่พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนคร แม้เราจะมีพิพิธภัณฑ์เอกชน แต่เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอเพียงนิดนึงโทรมาจองล่วงหน้านะคะ 029399553 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ แนะนำให้ชมทางเว็บไซต์นะคะ www.bangkokmuseum.org ค่ะ
เปิดให้ชมฟรีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถมากันได้เลยนะคะที่นี่ค่ะพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระนครอยู่ในซอยลาดพร้าว 43 ค่ะวันนี้ขอบพระคุณพี่นุชมากๆนะคะขอบคุณค่ะและทั้งหมดนี้คือเจาะทั่วไทยประจำวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ